เอ้ยปล่อยนะเว้ยปล่อยพวกฉันไปดีกว่า
ใช่ปล่อยพวกเราไปนะมาจับเราอยู่ในหม้อทำไมเหม็นก็เหม็นอึดอัดก็อึดอัด
เอ้ยเงียบเงียบเว้ยเงียบเงียบถ้าเกิดพวกแกเสียงดังอีกเนี่ยระวังจะได้ลงไปลอยอยู่แม่น้ำเร็วขึ้นนะ
เฮ้ยนี่เงียบสิวะนางกระสือเดี๋ยวมันก็จับพวกเราไปถ่วงน้ำหรอก
ถึงจะทำยังไงอะพวกมันก็จัดการพวกเราอยู่ดีแล้วนะทำยังไงเนี่ย
นี่ฉันจับตัวพวกมันแล้วจะให้ฉันทำยังไงกับไอ้พวกผีนี่ต่อล่ะ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ก็มันยังเหลืออีกตัวนึงนี่อาจารย์ทำไมไม่จับมาทีเดียวพร้อมๆกันเลยอ่ะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าหม้อของฉันมันใส่ได้แค่สองตัว
เอ้าแล้วอาจารย์ไม่เอาหม้ออีกอันนึงมาด้วยอ่ะ
ฉันสั่งลาซาด้าอยู่มันยังไม่มาส่งอะเด้
หม้อใส่วิญญาณอะไรวะสั่งจากลาซาด้าก็ได้เหรอ
ได้หมดแหละมันยังไม่มาส่งอะต้องรอก่อน
นี่ไม่ได้นะอาจารย์ไอ้ผีนางผู้หญิงตัวนั้นตัวดีเลยมันหลอกเพื่อนผมจนหัวปั่นหมดแล้วก็ไม่รู้ตอนเนี้ยถ้าอาจารย์เนี่ยได้เงินค่าจ้างไวๆก็รีบจับตัวนางนั่นได้แล้ว
อืมจะทำยังไงดีนะเอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะถ้าเกิดว่าจะมารอหม้ออีกเจ็ดวันนู่นละมั้งกว่าขนส่งมันจะมาส่งอะแต่ถ้าให้ฉันทำลายวิญญาณมันไปเลยอะพอทำได้เดี๋ยวนี้เลยแหละ
ฮะทำลายวิญญาณไปเลยอะเหรอ
ใช่ก็คือจะทำให้วิญญาณของมันนั่นแหลกสลายไปเลย
ฮะก็ดีเหมือนกันนะอีกตัวหนึ่งวิญญาณแหลกสลายอีกสองตัวต้องลอยอยู่ในหม้อตลอดไป ฮ่า ได้อาจารย์เอาตามนั้นแหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวข้าจะเอาโถเนี่ยเป็นตัวล่ออีนางผีตัวนั้นส่วนเจ้าไปถ่วงเวลาเพื่อนเจ้าไว้ดีๆแล้วกันนะ
เออได้อาจารย์เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะเดี๋ยวจะพยายามถ่วงเวลาไว้ให้
แจก wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ nnext นะครับผมเสร็จแล้วก็คอมเมนต์เบอร์ไว้เลยสุ่มผู้โชคดีทุกคลิปทุกวันครับผม
เออนี่แกชวนฉันมาแถวนี้ทำไมวะ เออก็ฉันกับแกตั้งแต่แกออกโรงพยาบาลมาเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลยนะเว้ยแกไม่เคยกินข้าวกับฉันเลยเหรอ
เฮ้ย
หืมฮะเอ่อยาโตะ
หืมเออเออ
เฮ้ยยาโตะ
นี่ชาใช่ไหม
เฮ้ยจำฉันได้ด้วยเหรอไหนเพื่อนๆในห้องบอกว่านายขับรถชนแล้วก็ความจำเสื่อมไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่แหละแต่ว่าความจำฉันเสื่อมเป็นบางเรื่องแค่นั้นเองอ่ะ
อืมเออนี่ไอ้ยาโตะใครวะแฟนเหรอ
เออไม่ใช่เพื่อนที่เรียนโรงเรียนด้วยกันอ่ะ
ใช่คือฉันเป็นเพื่อนกับยาโตะอะนี่ยังโชคดีนะเนี่ยที่มารถชนตอนใกล้ปิดเทอมอ่ะไม่งั้นไม่ขาดเรียนยาวเลยนะเนี่ย
เออรถชนก็ไม่ถือว่าโชคดีหรอกมั้ง
เออนั่นสินะจริงด้วยเอาเป็นว่าไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วแหละยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะยาโตะ
เอออืมอืมไม่ต้องเสียใจมากอะไรขนาดนั้นหรอกนะตอนนี้ฉันก็เริ่มหายดีแล้วอะเหลือแค่ความทรงจำบางส่วนเฉยๆที่ฉันจำไม่ได้
ฉันไม่ได้แสดงความเสียใจเรื่องนั้นคือ ฉันอยากแสดงความเสียใจกับนายเรื่องแคโรอ่ะ
เออ
ฮะ
เรื่องแคโร
ใช่ นายต้องเข้มแข็งนะ นายต้องสู้ๆนะยาโตะ
เออ อะไรหรอ
อะอะไรอ่ะ
แคแคโรทำไมอะไรอ่ะ
หึอะอะอะไรหรอ
นี่อย่าบอกว่าแคโรนี่คือชื่อของยายผีผู้หญิงตัวนั้นเหรอ
เออใช่แคโรเกี่ยวอะไรกับฉันอ่ะเธอช่วยบอกฉันหน่อยดิ
หืมนี่นายจำแคโรไม่ได้งั้นหรอ
เออเธอคนนั้นเขาเป็นอะไรกับฉันหรอ
หืมอะไรกัน ทำไมนายถึงจำแคโรไม่ได้ ทั้งๆที่เห็นรักกันซะขนาดนั้น
ฮะ
เออ รักกันนะหรอ
อืมใช่ แคโรกับนายอ่ะรักกันมากเลยนะ เวลาฉันเห็นคู่นายอะฉันแอบอิจฉาตลอดเลย ฉันได้ข่าวมาด้วยนะ ว่านายกับแคโรอ่ะช่วยกันทำงานหลังเลิกเรียน เก็บเงิน เพื่อที่จะไปซื้อบ้านด้วยกันด้วยใช่ไหม
เออเออบ้านงั้นหรอ
อืมและฉันก็ยังจำวันนั้นได้นะ วันที่นายให้เพื่อนๆน่ะ ทุกคนเลยไปรวมตัวกันที่หอคอย แล้วนายอ่ะก็พาแคโรขึ้นไปชั้นบน แล้วก็ขอแคโรเป็นแฟนวันนั้นน่ะ
เออ เออ
เออแต่ยังไงก็ ขอเสียใจกับนายด้วยนะ ทั้งๆที่กำลังมีความสุขกันอยู่แท้ๆแต่ดันมาเกิดเรื่องแบบนี้ซะได้
เออ
ไอ้ยาโต
แคโร
ฮะ
ปล่อยนะ
เออ
ปล่อยนะ
เออ นี่อาจจะมาก็มาให้ซุ้มให้เสียงหน่อยสิ
นี่อย่าทำอะไรพวกพี่ๆเขานะ ปล่อยพวกพี่ๆเขาไปเดี๋ยวนี้
โอ้โห นี่ฉันน่ะต้องฟังผีแบบเธอด้วยงั้นเหรอ
นี่พวกฉันไปทำอะไรให้ ทำไมถึงมาทำร้ายกันขนาดนี้อ่ะ พวกฉันไม่ได้ไปคิดอะไรไม่ดีกับใครเลยนะ
ก็ในเมื่อพวกแกเป็นผีแต่ไม่ยอมอยู่ส่วนผีดันมายุ่งวุ่นวายกับมนุษย์มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
เออนี่เห็นใจฉันเถอะนะ พวกพี่ๆเขาก็แค่ทำตามที่ฉันขอร้องอ่ะ คือตอนนั้นฉันแค่ให้พวกพี่ๆเขาไปถ่วงเวลาของคนคนนั้นไว้อ่ะ เพื่อที่ฉันจะได้ไปคุยกับยาโตะเขา แต่ว่าพวกพี่ๆเขาไม่ได้คิดอะไรไม่ดีแน่นอนอ่ะ
โอ้โหเรื่องนั้นข้าไม่สนใจหรอกถ้าโดนจ้างมาให้จัดการพวกเจ้าข้าก็ต้องทำงานของข้าให้สำเร็จ
เอองั้นเดี๋ยวฉันขอลองคุยกับนายคนนั้นก่อนนะ ฉันว่านายคนนั้นน่าจะเข้าใจอ่ะ
โอ้โหเสียเวลาน่ะจัดการให้มันจบจบกันไปเลยฮะ
ไอ้หยุดก่อนอาจารย์
แคโร
เออยาโตะ
เฮ้ยอะไรของเจ้าเนี่ยข้ากำลังจะจัดการพวกมันอยู่แล้ว
เออปล่อยพวกเขาเถอะอาจารย์
โอ้เอาให้ข้าปล่อยทำไมแล้วเนี่ย
รอดแล้วรอดแล้ว
เอาเป็นว่าไม่ต้องจัดการแล้วนะ
รอดแล้ว โอ้แล้วแต่แล้วกันจ่ายเงินด้วยแล้วกันนะ
ขอบคุณนะจ๊ะแคโร
ใช่ขอบใจมากนะน้องเคโล
เออพวกพี่ๆไม่เป็นไรนะคะ
จ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า
เออขอบใจมากนะยาโตะ
ฉันขอโทษนะ
หืมเออขอโทษอะไรเหรอ
ขอโทษที่ ฉันจำเธอไม่ได้อะ
เออ เอ่อ ยาโตะ
ฉันขอโทษนะ ที่ฉันลืมเธอไปอะ
ไม่เป็นไรหรอก นายจำฉันได้แล้วสินะ
อืม ฉันจำได้แล้ว ฉันจำทุกอย่างของเราได้หมดแล้วแคโร
<laughs> ดีใจจัง
ฉันขอโทษนะ ที่ ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้อะ
นี่นี่นี่ไม่เอา ไม่ขอโทษแล้วนะ มันถึงเวลาของฉันแล้วแหละ ถึงยังไงอ่ะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่ดี ฉันที่ยังอยู่ตรงนี้อ่ะ ก็แค่อยากให้ยาโตะจำฉันได้ อยากให้ยาโตะอะจำเรื่องราวของเราสองคนได้ อยากให้ยาโตะอะเก็บความทรงจำพวกนั้น เก็บไว้แทนฉันด้วยนะ
แคโร อืม ฉันสัญญา ฉันจะเก็บความทรงจำของเราสองคนไว้ตลอดไป และฉันก็จะทำตามความฝันที่เราจะซื้อบ้านหลังนั้นด้วยกันที่ไหนนะ
อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันจะต้องไปแล้วนะ
แคโร
ยาโตะ ฉันรักนายมากนะ ฉันไปก่อนนะ
ฉันก็รักเธอนะ น้องแคโร
ถึงยังอ่ะ
พี่ๆคะ ขอบคุณนะคะ หนูไปก่อนนะ นี่ยาโตะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉัน ยัง